สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างเขียวสายแตกครับผม งานรอบค่ำครับกับเขยไพการ เจ้าเดิมครับนี่ นี่ครับ รอครับ เดี๋ยวดูโฉมหน้าก่อน รอครับ นี่ครับเจ้าของรถครับ โอ้ จารย์เทิง เดี๋ยวไปดูจารย์เทิง จารย์เทิงทำไร โอ้ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ไม่ใช่
โอ้ วันนี้เถ้าแก่มากันครับ โอ้โห เดี๋ยวดูหน้าเถ้าแก่ก่อน นี่ โอ้ หล่อ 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 เดี๋ยวเรามาชมแล้วหล่อครับ นี่ครับ เขยไพการครับ บริหารงานโดยเสี่ยเบียร์ วันนี้เราอยู่กับทีมงานธนพนธ์เจริญทรัพย์ครับ บ้านตะเคียน เนี่ยครับ ตอนนี้ยางรั่ว รถเสี่ยเบียร์ยางรั่วครับ ยางลีก ดูโฉมหน้า เดี๋ยวนะ ช่างรักครับ ช่างรัก โอ้ ดับเครื่องก่อน โอ้ ยิงวะ ยิงวะ เดี๋ยวช่างรักจะยิงให้ดูครับ อย่า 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 โอ้ เป็นได้นี่
แน่นอนเหรอวะ
แน่นอนนะ นี่ นี่ หล่อครับ
หล่อสุดแล้ว
เสียงเดียวรถยางแตก
แตกหลัง แตกน่อง
จารย์เทิงครับนี่ โชเฟอร์แมคโครซิ่ง ได้ข่าวว่าเพิ่งสละสิทธิ์ครับ โอ้ ไม่ใช่ครับ สละโสด สละโสด
อันตราย อันตราย
อันตรายครับ
เนี่ย เมียบอกว่าให้มีเมียอีกคน อีกคนหนึ่งได้ อนุมัติแล้ว
ไหนดูหน้าก่อน นี่
มีอีกคนได้
จำหน้าไว้ดีด้วยนี่ จกไปทั่วครับนี่
ที่ไหนมีจก จกไป
ตรงไหนมีจก จกไปทั่ว
โอ้ รถช่างเขียวติดเครื่องเสียงอีก
เดี๋ยวนะ ปะยางก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว ปะยางก่อนนี่ เถ้าแก่มาแล้วนี่
ปะยางที่ไหนนั่น
มาดูช่างรักทำอะไรครับนี่ ช่างรักทำอะไรนี่
นี่ปะปั๊มคอมัน
โอ้ ปะปั๊มคอ ใช้ได้ครับ
ช่วยประหยัดลูกค้าเลย
เออ ช่วยประหยัดลูกค้าเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้ ลูกค้าตังค์เยอะแยะนะ
ได้เสื้อมีไซส์
<laughs> นี่ เสี่ยเบียร์ครับ เขยไพการ แน่ เดี๋ยว นี่คือคนเนี่ย ไม่ ไม่ นี่คือคนที่ผมต้องการนี่ เสี่ยแม็กครับ นี่ รายต่อไปเสร็จแน่นอน
เออ ทำไร
นี่ได้กินหมดแล้วนี่ ได้กินหมดแล้ว นี่โอเล่ก็ได้กินหมดแล้วนี่
ได้กินแล้ว
เหลือเสี่ยบิวครับ
เสี่ยบิว กินแล้วครับ
กินแล้ว ยัง ชมไฟเสี่ยแม็กครับ สวยงามทีเดียว ผมพูดไม่เก่งครับ แต่ลีลาเด็ดครับผม โอ้ หล่อครับ หล่อ ทีเด็ดเสี่ยแม็กครับนี่ ทีเด็ดเสี่ยแม็ก เนี่ย หล่อ หล่อครับ สวยงามมาก เดี๋ยว โอ้ สวย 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 ถึงเลขงวดนี้ซื้อแน่นอนครับผม ทีเด็ดเสี่ยแม็กครับ ฝากติดตามด้วยครับ ตามหาตั้งนานครับ รถหล่อมาอยู่นี่เอง นี่ไม่ใช่วันหวยออกครับผม แต่เป็นวันเงินออก <laughs> นี่ครับเงิน
ลูกกามุย
นี่ ผมได้เยอะกว่าเขาเลย
เบี้ยขยันอันนี้
เบี้ยขยันบ่นี่
ครับ
30 บาท
นี่เดี๋ยว โอ้ย สอง 705 บาท
นี่ครับ เสี่ยนนท์ รอครับ
สอง สาม
เสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์
โอ้ ยูทูบเบอร์ตัวนี้
นี่ เราไปชมรถหล่อครับ มาจากอีสานใต้ทั้งคู่ครับ นี่ เสี่ยแม็ก เสี่ยบิว
อ๋อ รีวิวรถข้างล่างด้วยเนี่ย เบิกเพลิงว่าง เบิกเพลิง เบิกเพลิงว่าง
อันนี้ คันนี้ฮอนด้ามาจากวันเทพครับ เนี่ย
เออ แม่ ดูไฟอ่ะ ดู
คันนี้อีสานใต้ คันนี้อีสานใต้ คันนี้เอกสุรินทร์บ่ เดี๋ยวไปชมรถเสี่ยนนท์ ไปดูไมคโครครับ โอ้ มืดครับนี่ อ้าว มืด มองไม่เห็นเลยครับ ฝากติดตามนะครับ ทีมงานน้องใหม่ ธนพนธ์เจริญทรัพย์ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ